บทที่ 271 ชีวิตนี้ มอบให้คุณ กล่าวจบเขาก็กลับขึ้นรถ หลังจากที่รถถูกขับออกไปได้ประมาณ 10 เมตร หยางเฉินก็ได้ตะโกนดังขึ้น ถ้าอยากหลุดพ้นจากสมาคมบูโดอย่างสมบูรณ์แล้วก็ พรุ่งนี้ 9 โมงเช้าไปพบผมที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ป มองดูแพตั้นที่ค่อยๆลับตาไปแววตาของหันซวนก็เต็มไปด้วยความซับซ้อน สักพัก เธอถึงได้พูดออกมาเบาๆกับตัวเอง ว่า ขอบคุณ กับหันซวนนั้นหยางเฉินก็คาดหวังในตัวเธออยู่เหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้มีความสามารถที่สูงมากแถมเธอยังเป็นหลานสาวของอิงเลียแห่งชายแดนเหนืออีก ก็คงไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร ถ้าได้รับการฝึกฝนอีกนิดหน่อยบางทีเธออาจจะกลายเป็นยอดฝีมือมีดทรราชอีกคนก็ได้ เช้าวันต่อมาหยางเฉินเพิ่งมาถึงเยี่ยนเฉินกรุ๊ป เขาก็เห็นใครบางคนที่คุ้นเคยซึ่งคนคนนั้นก็คือหันซวน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ใส่ชุดพรางตัวสีดำแบบเมื่อคืนแล้ว แต่ทว่าเสื้อผ้าที่ใส่ในวันนี้ก็ยังคงเป็นโทนดำอยู่ดี กางเกงที่รัดทรวดทรงสีดำเสื้อยืดตัวน้อยสีดำรวมถึงรองเท้าผ้าใบสีดำ เดิมทีเธอก็เป็นคนที่ฝึกวรยุทธ์อยู่แล้ว การที่ใส่เสื้อผ้ารัดรูปชุดนี้นั้น มันก็เผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวที่งดงามของเธอยากที่จะหาใดเปรียบ หยางเฉินนั้นรู้ดีว่าการที่เธอแต่งตัวแบบนี้นั้น ก็เพื่อไม่ได้ต้องการเปิดเผยทรวดทรงที่น่าดึงดูดสายตาใครๆ แต่ถึงอย่างไรเธอก็ต้องการรักษาประสิทธิภาพในการต่อสู้ให้อยู่ในจุดสูงสุดเช่นเดียวกัน จนมาถึงที่ห้องทำงานชั้นบนสุด หยางเฉินถึงได้พูดออกมาว่า ดูท่าแล้วคุณน่าจะตัดสินใจได้แล้วสินะ หันซวนถาม คุณมีวิธีจริงๆเหรอคะ ที่จะทำให้ฉันสามารถหลุดพ้นจากสมาคมบูโดได้อย่างสมบูรณ์ หยางเฉินกล่าวออกมาด้วยวาจาขี้เล่น ทำไมหรือ ไม่เชื่อใจผมแล้วคุณจะไปเชื่อใจใคร หันซวนส่ายหน้าแล้วพูดไปว่า มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ สมาคมบูโดนั้นยิ่งใหญ่และลึกลับมากมีสมาชิกกระจายอยู่ทั่วโลก ขนาด8ตระกูลแห่งเยนตู ก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับสมาคมบูโดเลย เมื่อคืนเธอเพิ่งประจักษ์ในความแข็งแกร่งของหยางเฉิน แต่ความเลวร้ายของสมาคมบูโดที่อยู่ในใจเธอนั้นมันก็มากเกินไป จริงๆ เธอยังคงกังวลว่าตัวเองจะทำให้หยางเฉินต้องเดือดร้อนหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะเธอรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขา แต่เป็นเพราะเธอเข้าใจดี ว่าหยางเฉินนั้นมีความเกี่ยวข้องกับคุณปู่ของตัวเอง สำหรับเธอแล้วอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณปู่ เธอก็จะปกป้องสิ่งนั้นด้วยชีวิต หยางเฉินพยักหน้ากล่าวว่า ผมยังคงยืนยันคำเดิม ถ้าพวกมันกล้ารนหาที่ตาย ผมก็ไม่ขัดข้องที่จะกระทืบสมาคมบูโดให้จมดิน น้ำเสียงของหยางเฉินนั้นเข้มแข็งองอาจอย่างถึงที่สุด มันไม่ใช่ความบ้าบิ่นแต่เป็นความเชื่อมั่นในตัวเองต่างหาก ฉันขอถามคุณสักข้อสุดท้ายคุณกับคุณปู่ของฉัน มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์อะไรกันแน่ จู่ๆหันซวนก็ถามคำนี้ออกมาอีกครั้ง นี่ต่างหากเป็นเหตุผลจริงๆ ที่เธอมาหาหยางเฉินในวันนี้ และคำตอบของหยางเฉินก็เป็นตัวตัดสินว่าเธอนั้นจะยอมติดตามหยางเฉินหรือไม่ แววตาของหยางเฉินค่อยๆเคร่งขรึมมีความคิดถึงอดีตปะปนอยู่ และมีความตื่นเต้นแฝงอยู่ในนั้นด้วย ผ่านไปพักใหญ่ เขาถึงได้พูดออกมาว่า ผมมาจากชายแดนเหนือมี่ทรราชจึงถือเป็นผู้อาวุโสของผม ทันทีเมื่อได้ยินคำนี้ความระแวงที่เธอมีต่อหยางเฉินก็ได้มลายหายไปสิ้น เธอรู้ดีว่าชายแดนเหนือนั้นเป็นสถานที่แบบไหน บางทีอาจเป็นเพราะได้รับผลกระทบจากคุณปู่ ชายแดนเหนือจึงได้กลายเป็นเป้าหมายของเธอตั้งแต่เด็ก แต่เป็นเพราะเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้บางอย่าง เธอจึงต้องเข้าไปอยู่ในสมาคมบูโด จู่ๆหันซวนก็พยักหน้าเบาๆพร้อมกับสีหน้าที่จริงจังอย่างถึงที่สุด คุณได้ช่วยชีวิตของฉันไว้ฉันจะขอติดตามคุณ ชีวิตของฉันทั้งชีวิตขอมอบให้คุณนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม้แต่หยางเฉินยังรู้สึกตกใจกับคำพูดนี้ของเธอ การที่เขาให้หันซวนมาพบนั้นเดิมทีก็ต้องการให้หันซวนมาติดตามเขาอยู่แล้ว มีแค่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เธอปลอดภัย ไม่นึกเลยว่าหันซวนจะเป็นฝ่ายพูดก่อนว่าเธอยินยอมจะติดตามตัวเขาเอง นี่ก็แสดงว่าหยางเฉินมีผู้ช่วยมืออาชีพเพิ่มมาช่วยแบ่งเบาภาระอีกคน จากนั้นหยางเฉินก็ถามออกมาอีกครั้ง เมื่อคืนผมได้ยินคนพวกนั้นบอกว่า คุณทรยศสมาคมบูโดเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไงกันแน่ หันซวนตอบมาอย่างไม่ปิดบังเลยแม้แต่น้อย อาทิตย์ที่แล้วหลังจากที่คุณชิงมีดทรราชไป ฉันก็มาคิดทบทวนตัวเอง คุณพูดไว้ไม่มีผิดฉันมันไม่คู่ควรกับมีดทรราช หยางเฉินพยักหน้าถาม ด้วยเหตุนี้ คุณจึงต้องการออกจากสมาคมบูโด แต่พวกมันกลับไม่ยอมปล่อยคุณไปใช่ไหม กล่าวแล้วจึงรีบกล่าวอีกที ระหว่างที่อำนาจของสมาคมบูโดเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น หลายปีมานี้พวกเขาก็ได้ทำเรื่องสกปรกไปมากมายคุณก็คงรู้ดี หันซวนพยักหน้าพลางกล่าว ความจริงฉันคิดที่จะออกจากที่นั่นมานานแล้ว แต่ฉันก็รู้ถึงบทสรุปสุดท้ายมันคงไม่ง่ายนัก ดังนั้นฉันจึงทำงานให้พวกเขามาโดยตลอด จนได้มาพบคุณมันจึงทำให้ฉันตัดสินใจที่จะออกมาได้ กับสมาคมบูโดนั้นหยางเฉินก็ไม่ได้รู้อะไรมากนัก จึงได้ถามไปอีกว่า สรุปแล้วสมาคมบูโดนั้นเป็นองค์กรแบบไหนกันแน่ เธอกล่าวว่า สมาคมบูโดมีสาขากระจายอยู่ทั่วโลกในนามของบูโด พวกเขาก็ได้รวบรวมผู้แข็งแกร่งจากบูโดจากที่ต่างๆ 4 คนที่คุณเจอเมื่อคืน ต่างก็เป็นยอดฝีมือที่อยู่ในมณฑลเจียงผิง นอกจากมณฑลเจียงผิงแล้วมณฑลอื่นๆต่างก็มีสาขาของสมาคมบูโดกระจายอยู่ ส่วนคนที่ดูแลในแต่ละมณฑลนั้นจะถูกเรียกว่าหัวหน้าสาขา มีฝีมือที่แข็งแกร่งมากจะรับคำสั่งโดยตรงจากผู้นำสูงสุดของสมาคมบูโดเท่านั้น หลายปีมานี้สาขาของมณฑลเจียงผิงนั้นได้ทำเรื่องชั่วร้ายไว้มากมาย ไม่เพียงแอบรับเงินเพื่อลอบสังหาร แถมยังแอบช่วยเหลือพวกตระกูลเศรษฐีระดับสูงด้วย และสิ่งที่บัดซบที่สุดคือพวกเขาได้จัดส่งสาวงามที่มีระดับให้กับตระกูลเศรษฐีระดับสูงบางตระกูลอย่างลับๆด้วย และสาวงามพวกนี้ส่วนใหญ่ต่างก็ถูกบังคับมาทั้งนั้น หันซวนนั้นมีความรู้สึกขยะแขยงกับการกระทำทุกอย่างของสมาคมบูโดนานแล้ว เธอรู้สึกโมโหมาก หลังจากที่หยางเฉินได้ยินสิ่งที่เธอพูด ความรู้สึกโกรธก็ปะทุขึ้นในใจ โดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายที่หันซวนพูดถึง มันยิ่งทำให้เขาโกรธอย่างถึงที่สุด นี่มันก็คือสิ่งที่เขาได้ตามสืบมาโดยตลอดไม่ใช่หรือไง ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เองถึงว่าจับตาดูตระกูลเว่ยมานานขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เลย ที่แท้คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือสมาคมบูโด แววตาที่เยือกเย็นของหยางเฉินพลันฉายแสงขึ้น เขาได้ส่งคนไปจับตาดูตระกูลเว่ยมานานแล้ว ถึงแม้จะมีข้อมูลถูกส่งมาตลอด แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการจัดส่งสาวงามเลยสักนิด ในเวลานี้จู่ๆหยางเฉินก็ถามออกมา สาขาของสมาคมบูโดในเจียงผิงอยู่ที่ไหน อยู่ที่เมืองเอก หันซวนตอบกลับทันที หยางเฉินมองไปยังแขนของหันซวนที่ถูกพันไว้ พลางกล่าว โอเค งั้นคุณกลับไปพักฟื้นร่างกายก่อน อีกสักพัก ผมจะไปเยี่ยมพวกเขาที่สาขามณฑลเจียงผิงด้วยตนเองสักครั้ง หันซวนรู้สึกใจหายวับจึงรีบพูดไปว่า คุณหยางคะคุณห้ามไปเด็ดขาดนะคะ ทำไมจะไปไม่ได้ล่ะ หยางเฉินถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่สบอารมณ์ หันซวนพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมว่า ผู้แข็งแกร่งของสาขานั้นมีเยอะมาก ต่อให้คุณสามารถทำลายสาขาของมณฑลเจียงผิงลงได้ แต่ในโลกใบนี้ ยังมีสาขาอีกเป็นร้อยยังไงคุณก็คงทำลายได้ไม่หมดหรอกค่ะ หยางเฉินพูดออกมาอย่างใจเย็น คุณกลับไปพักฟื้นร่างกายก่อนส่วนเรื่องนี้ค่อยมาว่ากันทีหลัง เขารู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าทำลายสาขาของสมาคมบูโดที่อยู่ในมณฑลเจียงผิงไปแล้วจริงๆ มันก็จะทำให้เขาต้องพบเจอกับปัญหาใหญ่อย่างแน่นอน แต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่พวกนั้นทำ หยางเฉินก็มีความรู้สึกที่อยากจะทำลายสมาคมบูโดให้จมดินในตอนนี้ด้วยซ้ำ แต่เขาก็เข้าใจดีว่าด้วยกำลังของเขาคนเดียวมันคงไม่เพียงพอแน่นอน ไม่อย่างนั้นสมาคมบูโดจะอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงกัน ถึงหันซวนจะรู้สึกเป็นกังวลแต่เธอก็รู้ดีว่าหยางเฉินนั้นไม่ใช่คนธรรมดา ในเมื่อตอนนี้เธอก็ได้เข้ามาเป็นพวกของหยางเฉินแล้ว ถ้าอย่างนั้นต่อให้จะประสบกับอันตรายแค่ไหน ถ้าหยางเฉินบอกให้เธอไป เธอก็จะไปโดยที่ไม่มีข้อแม้ ในเวลานี้อีกด้านหนึ่งในชุมชนเทียนชวนณบ้านเลขที่ 121602 มันก็คือบ้านที่ฉินต้าหยงเช่าอาศัยอยู่ โจยู่ช่วยกำลังดูทีวีอยู่จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น มาแล้วค่ะ โจยู่ช่วยรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเปิดประตูก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏขึ้น เหมยหลิงเธอมาแล้ว รีบเข้ามาเร็ว โจยู่ช่วยพูดอย่างกระตือรือร้น คุณป้าคะก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณป้าจะออกจากเมืองโจวเฉิง คุณป้าเคยบอกไว้ว่ามีวิธีที่จะจัดการกับหยางเฉิน ที่ป้าพูดมามันมีจริงไหมคะ เมื่อเจิ้งเหมยหลิงเข้ามาเธอก็ถามคำนี้ขึ้นมาทันทีพร้อมแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเกลียดชังยิ่งนัก บทที่ 272 Happy Birthday to you ก่อนหน้านี้ในงานแต่งของตระกูลโจว หยางเฉินถูกพวกเศรษฐีของเมืองโจวเฉิงแทบทั้งหมดเล่นงาน แต่สุดท้ายผู้นำตระกูลฮันแห่งเมืองเอกก็ได้ปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่และช่วยหยางเฉินให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ว่าด้วยที่เจิ้งเหมยหลิงนั้นขัดแย้งกับหยางเฉินมาก่อน ทำให้ตระกูลโจวและตระกูลเจิ้งพลอยติดร่างแหไปด้วย รวมถึงถูกบรรดาตระกูลเศรษฐีของเมืองโจวเฉิงเลิกคบค้าสมาคม เดิมทีตระกูลโจวก็เป็นแค่ตระกูลเล็กๆในชนบทอยู่แล้วจึงได้รับผลกระทบไม่มาก แต่ตระกูลเจิ้งนั้นแตกต่างออกไป พวกเขายังมีกิจการเจิ้งเหอกรุ๊ปที่เป็นธุรกิจอยู่ เนื่องจากการถูกกดขี่ทำให้เจิ้งเหอกรุ๊ปในวันนี้ใกล้ล้มละลายเข้าไปทุกที ด้วยเหตุนี้ตัวเจิ้งเหมยหลิงเองจึงกลายเป็นตัวตลกในสายตาของพวกตระกูลเศรษฐีของเมืองโจวเฉิงไปแล้ว ไม่มีใครอยากที่จะคบหากับเธอ ในใจของเจิ้งเหมยหลิงนั้นทุกอย่างมันเป็นเพราะหยางเฉินคนเดียว โจวยู่ช่วยนั้นมองเห็นความเกลียดชังที่เจิ้งเหมยหลิงนั้นมีต่อหยางเฉิน ก่อนที่จะออกจากเมืองโจวเฉิงเธอถึงได้ตั้งใจไปคุยเป็นการส่วนตัวกับเจิ้งเหมยหลิงก่อนหน้านี้แล้ว เหมยหลิงป้าขอถามอะไรเธออย่างหนึ่งนะเธอตั้งใจที่จะเล่นงานหยางเฉินยังไง โจวยู่ช่วยไม่ได้รีบตอบคำถามที่เจิ้งเหมยหลิงถาม แต่เธอกลับตั้งคำถามกลับไป สายตาของเจิ้งเหมยหลิงนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความเกลียดชัง กัดฟันแล้วตอบไปว่า ฉันอยากให้มันตายค่ะ ดี เมื่อโจวยู่ช่วยได้รับคำตอบนี้เธอเองก็รู้สึกพึงพอใจมากจึงไม่ต้องการปกปิดความตั้งใจของตัวเอง พลางพูดด้วยสีหน้าที่โหดเหี้ยมว่า ป้าจะพูดกับเธอตามตรงนะความจริงฉันอยากให้มันตายตั้งนานแล้ว แต่วันนั้นเธอเองก็เห็นว่าหยางเฉินในตอนนี้มีตระกูลฮันแห่งเมืองเอกคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ การที่จะเอามันให้ตายจึงเป็นเรื่องที่ยาก ด้วยเหตุนี้เราต้องร่วมมือกัน เจิ้งเหมยหลิงรู้สึกตกใจไม่น้อย ไม่นึกเลยว่าโจวยู่ช่วยจะเกลียดชังหยางเฉินถึงขนาดนี้ เธอจึงรีบถามไปว่า แล้วคุณป้ามีแผนยังไงคะ การจะเอาหยางเฉินให้ตายนั้นไม่ได้ยากเกินไป แต่ก่อนจะถึงแผนนั้นเราจำเป็นต้องฆ่าคนหนึ่งก่อน โจวยู่ช่วยทำหน้าดุร้าย ใครเหรอคะ เจิ้งเหมยหลิงถาม ฉินต้าหยง ความโหดเหี้ยมปรากฏขึ้นมาในแววตาของโจวยู่ช่วยทันที เจิ้งเหมยหลิงเองก็ช็อกโจยู่ช่วยในตอนนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่คุ้นเอาซะเลย การที่เธออยากให้หยางเฉินตายเพราะเธอคิดว่าการที่ตระกูลเจิ้งต้องมาเป็นอย่างทุกวันนี้สาเหตุมาจากหยางเฉิน ไม่เพียงเท่านั้นหยางเฉินยังทำให้เธอเสียศักดิ์ศรีทำให้เธอไม่มีหน้าไปพบใครในเมืองโจวเฉิงได้อีก คุณป้าคะฉันต้องการแก้แค้นหยางเฉินแล้วเกี่ยวอะไรกับฉินต้าหยงเหรอคะ เจิ้งเหมยหลิงไม่ได้โง่เธอรู้ดีว่าโจยู่ช่วยนั้นเป็นคนยังไงเดิมทีก็เรียกเธอมาเพื่อวางแผนกันว่าจะจัดการกับหยางเฉินยังไงแต่ตอนนี้กลับดึงตัวฉินต้าหยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ระหว่างเธอกับฉินต้าหยงนั้นไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันเลย ทว่าโจยู่ช่วยนั้นได้เตรียมคำพูดไว้นานแล้วจึงได้พูดไปด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวว่าสงสัยเธอจะยังไม่รู้เนื่องจากหยางเฉินได้ไปช่วยชีวิตของเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งเมืองเจียงโจวซูเฉิงอู่ทำให้ซูเฉิงอู่ได้มอบเงินให้มันก้อนใหญ่และยังยกคฤหาสน์ที่หรูที่สุดของเมืองเจียงโจวให้มันอีกหลังหนึ่ง เธอเองก็เห็นแล้วนี่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในที่แบบไหน นี่มันเป็นความผิดของฉินต้าหยงเป็นเขาที่ดึงดันจะย้ายออกจากวิลล่าให้ได้ขอแค่มันตายไปฉันก็สามารถกลับไปที่วิลล่าได้อีกครั้ง ตอนนี้ตระกูลเจิ้งก็ใกล้ล้มละลายแล้วสิ่งที่ขาดแคลนที่สุดก็คือเงินขอแค่ฉันสามารถกลับไปที่วิลล่าได้อีกครั้งฉันก็สามารถหาเงินได้ถึงตอนนั้นฉันก็เอาเงินมาให้เธอยืมก้อนหนึ่งจากนั้นเธอก็ใช้เงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือเจิ้งเหอกรุ๊ปเวลานั้นเธอก็จะกลายเป็นฮีโร่ของตระกูลเจิ้งทันที เมื่อคุณปู่ของเธอพอใจบางที่ท่านก็อาจจะยกเจิ้งเหอกรุ๊ปให้เธอก็ได้ เมื่อถึงตอนนั้นเธอก็จะกลายเป็นคุณหนูที่แสนสบายของตระกูลเจิ้งดีไหม ถึงตอนนั้นหลังจากที่ฉันได้กลับไปที่วิลล่าโอกาสที่จะได้เจอกับหยางเฉินก็มีมากขึ้นการที่จะฆ่ามันให้ตายมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายไม่ใช่หรือ การที่เจิ้งเหมยหลิงอยากให้หยางเฉินตายมันก็เป็นแค่คำพูดที่ใหญ่โตเท่านั้นขอแค่ทำให้หยางเฉินได้ชดใช้อย่างแสนสาหัสเธอก็รู้สึกพอใจมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่โจยู่ช่วยกำลังพูดกับเธอนั้นกลับเป็นการตายจริงๆแถมยังต้องตายตั้งสองคนด้วย มันทำให้ความชั่วมากมายความดีนิดหน่อยในส่วนลึกหัวใจพันกันอย่างบ้าคลั่ง คุณป้าคะสิ่งที่คุณป้าต้องการจะสื่อก็คือให้ฉันช่วยฆ่าฉินต้าหยงเมื่อคุณป้าได้กลับไปที่วิลล่าแล้วคุณป้าก็จะช่วยฉันฆ่าหยางเฉินใช่ไหมคะ เจิ้งเหมยหลิงถามโจยู่ช่วยพยักหน้าถูกต้องแบบนั้นแหละ คุณป้าคะฉันจะเอาความสามารถอะไรไปฆ่าฉินต้าหยงได้ เจิ้งเหมยหลิงกล่าวแต่ในใจนั้นกลับระมัดระวังมากขึ้น เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าเกิดถูกคนอื่นรู้เข้าผลที่ตามมานั้นคือหายนะ โจยู่ช่วยนั้นเข้าใจในสิ่งที่เจิ้งเหมยหลิงกังวลอยู่แล้วเธอจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันต้องการแค่เงินส่วนเรื่องที่เหลือฉันจะจัดการต่อเอง คุณต้องการเงินเหรอคะเจิ้งเหมยหลิงพูดออกมาด้วยความตกใจ เธอเองก็เห็นแล้วนี่ฉันในตอนนี้แม้แต่ที่พักยังต้องเช่าอยู่เลยทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีเงินติดตัวอยู่แค่200,000เท่านั้น โจวยู่ช่วยเอามือชี้ไปรอบๆจากนั้นก็พูดต่อว่าเธอนั้นเป็นถึงคุณหนูของตระกูลเจิ้งต่อให้ตระกูลเจิ้งต้องล้มละลายเธอก็น่าจะมีทางหาเงินออกมาได้สักล้านได้อยู่ใช่ไหม ฉันต้องการแค่800,000บวกกับ200,000ของฉันก็จะรวมกันได้1,000,000พอดีแค่นี้ก็สามารถหาคนมาจัดการฉินต้าหยงได้แล้วแน่นอนว่าถ้าหากเธอมีวิธีที่ประหยัดกว่าเงินก้อนนี้ฉันเองก็ไม่ต้องการ โจวยู่ช่วยนั้นเตรียมคำพูดเหล่านี้ไว้นานแล้วตอนนี้เธอจึงแสดงสีหน้าที่บ้าคลั่งออกมา เจิ้งเหมยหลิงนั้นเงียบไปทันทีในใจกำลังเปรียบเทียบส่วนได้ส่วนเสีย สำหรับเธอแล้วเงิน800,000นั้นหาได้ไม่ยากอย่างมากก็แค่เอาเครื่องประดับของตัวเองไปขายบวกกับเงินที่แอบเก็บไว้นิดหน่อยก็น่าจะครบ800,000โจวยู่ช่วยนั้นรู้ถึงความสำคัญของเรื่องนี้ดีเจิ้งเหมยหลิงจำเป็นต้องใช้เวลาในการตัดสินใจจึงไม่ได้รบกวนและรอคอยคำตอบจากเจิ้งเหมยหลิงอย่างเงียบๆเมื่อเวลาล่วงเลยไปท่ามกลางความเงียบงัน ในที่สุดเจิ้งเหมยหลิงก็ตัดสินใจได้เงยหน้าขึ้นมามองโจวยู่ช่วยตกลงค่ะฉันจะเอาด้วย ในเวลานี้ฉินต้าหยงนั้นนึกไม่ถึงเลยว่าภรรยาที่อยู่กินกันมาตั้ง20กว่าปีตอนนี้คิดที่จะฆ่าตัวเขาแล้ว ตอนนี้เขากำลังงานยุ่งอยู่ที่ไซต์งานของบริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอทำงานจนถึงตอนเที่ยงฉินต้าหยงถึงได้กลับเข้าบริษัทถึงได้มีเวลาว่างหยิบมือถือขึ้นมาดู ทันทีที่เปิดมือถือดูก็เห็นว่าในวีแชทของตัวเองนั้นได้รับข้อความที่ส่งมาหลายฉบับ พ่อคะขอบคุณนะคะที่พ่อยอมเปลี่ยนแปลงเพื่อหนูและน้องสาว ขอบคุณในความอดทนและความรักที่มีให้กับพวกเรา สุขสันต์วันเกิดค่ะพ่อ พ่อคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ คืนนี้เจอกันที่ร้านอาหารเปหยวนชุนนะคะเราจะฉลองวันเกิดให้พ่อ พ่อครับสุขสันต์วันเกิดครับ ข้อความ3ข้อความจาก3คนที่ส่งมาอวยพรวันเกิดอย่างต่อเนื่องข้อความแรกเป็นที่ทั้งอบอุ่นทั้งใส่ใจของฉินซีข้อความที่2นั้นเป็นข้อความที่ทั้งน่ารักและขี้เล่นของฉินยีส่วนข้อความที่3นั้นเป็นข้อความที่ซื่อตรงของหยางเฉิน ทำงานเหนื่อยๆมาครึ่งวันมาตอนนี้ใบหน้าของเขานั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขทว่าเมื่อยิ้มออกมาตรงหางตานั้นกลับมีรอยเหี่ยวย่นปรากฏตรงไรผมก็มีผมสีขาวรำไร เด็กๆพวกนี้เนี่ยฉินต้าหยงหัวเราะดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของฉินต้าหยงฉินซีกับฉินยีจึงได้เลิกงานและออกจากบริษัทก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงและเดินทางไปที่ร้านอาหารเปหยวนชุน ถึงแม้จะจองกับทางร้านอาหารเปหยวนชุนไว้ก่อนแล้วและตกแต่งเสร็จแล้วก็ตามแต่สองสาวก็ยังไม่วางใจอยู่ดี หยางเฉินเองก็มาถึงที่ร้านอาหารก่อนเวลาเหมือนกัน พี่ดูสิคะถึงเวลาเราก็ให้พ่อนั่งตรงนี้ให้แม่นั่งตรงนี้ให้พ่ออุ้มเซี่ยวเซี่ยวเอาไว้แล้วเราสองคนพี่น้องก็ยืนอยู่ข้างหลังพวกเขาพี่ว่าไงคะ แล้วพี่เขยล่ะพี่เขยก็ต้องถ่ายรูปไง ไม่ได้นะเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราเขาก็ต้องอยู่ในเฟรมด้วยสิ ฮ่าฮ่าฉันแค่ล้อเล่นค่ะ ฉันจะไปลืมพี่เขยได้ยังไงล่ะคะ ให้พี่เขยยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเราจากนั้นก็เรียกพนักงานมาช่วยถ่ายรูปครอบครัวที่อบอุ่นให้เรา สองพี่น้องพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หยางเฉินอุ้มเซี่ยวเซี่ยวยืนอยู่ข้างๆพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ช่างมีความสุขเหลือเกิน แต่ว่าโจยู่ช่วยนั้นไม่ยอมให้ความร่วมมือ ถ้าหล่อนสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉินต้าหยงบ้าง ครอบครัวนี้ก็คงจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาเลิกงานทางด้านฉินต้าหยงก็เตรียมตัวที่จะออกจากบริษัททันที ประธานฉินมีเรื่องน่ายินดีอะไรเหรอครับ เห็นคุณเอาแต่ยิ้มตลอดเวลา เมื่อกำลังออกจากบริษัทเพื่อนร่วมงานก็แซวเขาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ฉินต้าหยงหัวเราะชอบใจ ความลับครับ เป็นความลับที่ทำให้ผมมีความสุข บทที่ 273 ความโกรธจัดของราชาแห่งสนามรบ ทันทีที่พูดจบฉินต้าหยงก็เดินยิ้มพลางหัวเราะออกไปนอกบริษัท พร้อมกับหยิบมือถือออกมาโทรหาฉินซี เสี่ยวซีตอนนี้พวกแกอยู่ที่เปยอหยวนชุนแล้วใช่ไหม อยู่ห้องที่เท่าไหร่ พ่อเพิ่งออกจากบริษัทพ่อกำลังจะนั่งรถไปหา ขณะนั้นเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นไปทั่วถนนทั้งสาย รถ SUV 5 ประตูฮาวาว H5 สีดำคันหนึ่งก็พุ่งตรงมาที่ฉินต้าหยงทันที ส่วนฉินต้าหยงที่กำลังคุยโทรศัพท์กับฉินซีนั้น ความสนใจทั้งหมดก็ได้อยู่ที่การคุยกับลูกสาวเพียงอย่างเดียว โดยไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าภัยอันตรายนั้นกำลังคืบคลานเข้าหาตัวเขาแล้ว ทันใดนั้นเอง ตูม เกิดเสียงดังขึ้นกระจังหน้าของฮาวาว H5 คันดำได้ชนเข้าที่กลางลำตัวของฉินต้าหยงอย่างจัง ร่างกายของฉินต้าหยงลอยละลิ้วราวกับว่าวสายขาดกระเด็นออกไปไกลกว่า10 กว่าเมตรทันที ผู้คนที่อยู่รอบๆต่างก็กรีดร้องตกใจจนช็อก ภายในร้านอาหารเปหยวนชุนภายในห้อง VIP สุดหรูที่อยู่ชั้นบนสุด จู่ๆฉินยีก็รู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมา พี่เขยคะจู่ๆฉันก็รู้สึกใจหายขึ้นมาค่ะอันที่จริงฉันไม่น่าเล่าเรื่องที่เราจะจัดงานวันเกิดให้พ่อฟังก่อนเลยนะคะ จะเป็นอะไรไป หยางเฉินถามด้วยรอยยิ้ม แบบนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนั่นสิคะ เป็นความผิดของฉันเองรู้อย่างนี้ให้ฉันรออยู่ที่นี่กับพี่สาว แล้วให้พี่เขยแซงทำเป็นผ่านไปที่บริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอ แล้วรับพ่อมาที่นี่โดยตรงจะดีกว่า ฉินยีพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ก็ไม่เป็นไรเราได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้พ่อแล้ว แบบนี้ก็ถือเป็นการเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ในเวลานี้ทางด้านฉินยี พ่อคะ ฮัลโหลพ่อคะ พ่อคะ พ่อเป็นอะไรไปคะ ในขณะที่ฉินยีกับหยางเฉินกำลังคุยกันเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น จู่ๆฉินซีที่กำลังคุยโทรศัพท์กับฉินต้าหยงอยู่ก็ได้ตะโกนออกมา สีหน้านั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ทว่าฉินต้าหยงในตอนนี้ ได้ถูกรถชนจนกระเด็นไปแล้วไม่รู้เป็นหรือตาย แล้วจะไปได้ยินเสียงเรียกของฉินซีได้อย่างไรเล่า น้ำตาบนใบหน้าของฉินซีนั้นเอ่อล้นออกมา คนทั้งคนตกอยู่ในความช็อก ส่วนมือถือก็หลุดออกจากมือล่วงลงพื้นไปแล้ว ในขณะที่เธอตกอยู่ในอาการอกสั่นขวัญหาย พี่คะ นี่พี่ร้องไห้ทำไม พ่อเป็นอะไรคะ ฉินยีรู้สึกร้อนรนขึ้นมาทันทีพลางจับไหล่ของฉินซีแล้วตะโกนออกไปเสียงดัง จู่ๆหยางเฉินก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้นมา ถึงแม้จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ดูจากการตอบสนองของฉินซีท่าทางด้านฉินต้าหยงต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่นอน เร็วเรารีบไปที่บริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอเร็ว ถึงแม้ในใจของฉินซีจะรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เธอก็ยังไม่อยากยอมรับความจริงอยู่ดี สิ้นเสียงเธอก็วิ่งออกไปทันที เมื่อครู่เธอได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่ชนอะไรสักอย่างดังสนั่น ต่อด้วยเสียงของมือถือที่ตกพื้น จากนั้นไม่ว่าจะเธอเรียกฉินต้าหยงยังไง ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับเลย พี่คะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อกันแน่ พี่ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉินยีวิ่งตามฉินซีไปอย่างรวดเร็ว พลางวิ่งไปถามไป ความจริงที่แม้แต่ฉินซียังไม่อยากที่จะเชื่อ แล้วจะพูดให้ฉินยีฟังได้ยังไงเธอจึงไม่พูดอะไรเลยสักคำได้แต่วิ่งจากไปอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นภายในห้อง VIP ก็เหลือเพียงหยางเฉินกับเซี่ยวเซี่ยวแค่สองคนเท่านั้น พ่อคะแม่เป็นอะไรเหรอคะ เซี่ยวเซี่ยวได้แสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมาด้วย แล้วถามออกมาพร้อมกอดคอของหยางเฉินเอาไว้แน่น หยางเฉินส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดไปว่า เซี่ยวเซี่ยวไม่ต้องกลัวนะพ่ออยู่ตรงนี้ พูดจบเขาก็หยิบมือถือออกมาแล้วกดโทรหาใครบางคน ไปสืบให้ผมหน่อยว่าเมื่อกี้ที่หน้าบริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอเกิดเรื่องอะไรขึ้น แล้วรายงานผลให้ผมโดยเร็วที่สุด หลังจากวางสายหยางเฉินก็พาเซี่ยวเซี่ยวออกจากห้อง VIP แล้วมุ่งไปที่บริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอ เมื่อมาถึงที่ลานจอดรถก็ได้รับสายของกวนเจิ้งซาน ฉินต้าหยงประสบอุบัติเหตุรถชนหน้าบริษัท ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง รถฉุกเฉินกำลังเดินทางไปที่นั่นครับ อะไรนะ พอได้รับข้อมูลนี้หยางเฉินก็ตกใจจนหน้าซีดและได้กัดฟันพูดไปว่าไปสืบมาว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือเป็นการจงใจวางแผนฆ่ากันแน่ แล้วช่วยติดต่อหมอที่เก่งที่สุดให้ช่วยรักษาเขาด้วย รับทราบครับ กวนเจิ้งซานตอบ หยางเฉินถึงได้เข้าใจว่าทำไมฉินซีเมื่อกี้ถึงไม่ยอมพูดอะไรเลย เห็นได้ชัดว่าเธอได้รู้แล้วว่าฉินต้าหยงนั้นประสบอุบัติเหตุ แค่ยังไม่อยากยอมรับมันเท่านั้น นี่เซี่ยวเซี่ยวลูกยังจำน้าเซี่ยเหอได้หรือเปล่า หยางเฉินพยายามทำให้ตัวเองนั้นสงบที่สุด แล้วพูดกับเซี่ยวเซี่ยวด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มว่า น้าเซี่ยเหอบอกว่าคิดถึงลูกแล้วคืนนี้ลูกก็ไปอยู่กับน้าเขาหน่อยนะ เซี่ยวเซี่ยวรีบพยักหน้าทันที เซี่ยวเซี่ยวก็คิดถึงน้าเซี่ยเหอแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคืนนี้เซี่ยวเซี่ยวอยากนอนกับแม่นี่นา คืนนี้พ่อกับแม่มีเรื่องที่สำคัญมากๆต้องไปทำเลยอยู่กับลูกไม่ได้เซี่ยวเซี่ยวไปอยู่กับน้าเซี่ยเหอคืนหนึ่งนะ เมื่อพ่อกับแม่เสร็จธุระแล้วก็จะไปรับลูกทันที โอเคไหม หยางเฉินลูบแก้มของเซี่ยวเซี่ยวด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แล้วถามออกไปด้วยความอ่อนโยน ถึงเซี่ยวเซี่ยวจะอายุแค่4 ขวบแต่เธอก็รู้เรื่องมากแล้ว พอได้ยินหยางเฉินบอกว่าพ่อกับแม่มีธุระต้องไปทำ ถึงเธอจะรู้สึกไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ก็ยังพยักหน้าอยู่ดี ก็ได้ค่ะ งั้นหนูไปอยู่เป็นเพื่อนน้าเซี่ยเหอก็ได้ค่ะ เซี่ยวเซี่ยวนี่น่ารักจริง หยางเฉินหอมไปที่แก้มของเซี่ยวเซี่ยวทีหนึ่ง จากนั้นเขาก็หยิบมือถือออกมาแล้วโทรหาเซี่ยเหอหลังจากที่เซี่ยเหอได้รู้ว่าฉินต้าหยงประสบอุบัติเหตุ เธอก็รับปากที่จะช่วยดูแลเซี่ยวเซี่ยวให้ทันที ตอนนี้ฉินต้าหยงไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง ส่วนฉินซีกับฉินยีก็กตัญญูขนาดนั้น คืนนี้คงจะอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนหยางเฉินเองก็ต้องอยู่ด้วยอยู่แล้ว เหลือเพียงเซี่ยเหอที่เคยปกป้องเซี่ยวเซี่ยวไว้ในตอนที่เธออันตรายที่สุด การให้ไปอยู่กับเธอความเชื่อที่มีมันก็มากพออยู่แล้ว หลังจากที่ส่งเซี่ยวเซี่ยวไปให้เซี่ยเหอแล้ว หยางเฉินก็ตามไปถึงที่โรงพยาบาลนั้น ฉินต้าหยงก็กำลังอยู่ในระหว่างการช่วยเหลือของหมอ ส่วนฉินซีกับฉินยีนั้นก็กำลังน้ำตานองเต็มหน้า เมื่อเห็นสองพี่น้องที่กำลังเศร้าโศกเสียใจนั้น หยางเฉินก็รู้สึกเป็นทุกข์มากเหมือนกัน และสิ่งที่ทำให้หยางเฉินต้องแปลกใจก็คือ ครั้งนี้ โจวยู่ชุยก็มาที่โรงพยาบาลด้วยเหมือนกัน น้ำตาเต็มใบหน้า ดูแล้วก็กำลังสะเทือนใจหนักเหมือนกัน ทันทีที่หยางเฉินมาถึงโจวยู่ชุยก็โผล่เข้ามาพร้อมกับน้ำตา เป็นเพราะไอ้สาระเลวอย่างแกแท้ๆที่จะมอบงานชิ้นนี้ให้เขาทำ ถ้าเขาไม่ได้ทำงานที่บริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอนั่น แล้วเขาจะมาถูกรถชนแบบนี้ได้ไหม มันเป็นเพราะแก เป็นเพราะไอ้ตัวซวยอย่างแก ถ้าต้าหยงเกิดเป็นอะไรไปฉันไม่มีทางปล่อยแกไว้แน่ นี่แกยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอ ไสหัวไป ไสหัวไปซะ โจวยู่ชุยนั้นน้ำตาเต็มหน้าร้องไห้ไปก็ยกมือขึ้นมาตบตีหยางเฉินไปด้วย พอได้แล้วค่ะ ฉินยีตะคอกออกมาด้วยความโกรธ ที่นี่มันโรงพยาบาลนะคะ ถ้าคุณยังจะโวยวายอยู่อีกก็ไสหัวออกไปซะ ฉินซีด่ากราด ทันใดนั้นเองมือถือของหยางเฉินก็ได้ดังขึ้น เขาเดินไปยังบันไดหนีไฟที่อยู่ข้างๆแล้วกดรับสายเสียงของกวนเจิ้งซานดังขึ้น คุณหยางครับคนขับที่เป็นผู้ก่อเหตุได้เสียชีวิตไปแล้วครับ ตายแล้ว เชี่ย ทำไมมันถึงตายได้ ไฟโทสะลุกโชนขึ้นมาในอกของหยางเฉิน ตอนนี้พ่อตาของผมยังอาการสาหัสอยู่ ไม่รู้เป็นตายยังไงแต่คุณกลับมาบอกผมว่าคนก่อเหตุตายแล้วเนี่ยนะ ต่อให้เขาตายแล้วคุณก็ควรบอกผมไม่ใช่หรือไงว่าเขาตายยังไง มีใครบงการอยู่เบื้องหลังไหม ตอนนี้เขาถูกฆ่าปิดปากไปแล้วใช่ไหม หรือว่าเขาเองก็ตายไปจากเหตุรถชนเหมือนกัน หยางเฉินรู้สึกค่อนข้างร้อนใจเขาพบเห็นความเป็นความตายมามาก แต่มาวันนี้คนที่นอนอยู่ในห้องฉุกเฉินนั้นเป็นพ่อตาของเขา เขาจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกร้อนรนใจ กวนเจิ้งซานที่อยู่อีกด้านรับรู้ได้ถึงความโกรธของหยางเฉิน สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจึงรีบพูดไปว่า คุณหยางครับหลังจากที่ผู้ก่อเหตุขับรถชนพ่อตาของคุณแล้ว รถก็เสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟที่อยู่ข้างถนนเข้า จนรถเกิดระเบิดขึ้นแล้วศพก็เละจนไม่เหลือซากเลยครับ ไปตามสืบให้ผมต่อ ว่าคนขับนั้นเป็นใคร สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวเขาเป็นยังไง รวมถึงก่อนที่จะเกิดเหตุเขาเคยติดต่อกับใครบ้าง เคยติดต่อกับคนมีเงินมีอำนาจไหม ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา ผมต้องการทั้งหมด หยางเฉินไม่สามารถกักเก็บความโกรธของตัวเองได้ จึงได้ตะคอกใส่มือถืออย่างดัง นับตั้งแต่ที่เขากลับมาที่เมืองเจียงโจว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เช่นนี้ เวลาค่อยๆผ่านไปทีละนาทีฉินต้าหยงยังคงอยู่ระหว่างการช่วยเหลือในห้องฉุกเฉิน ถึงแม้ระหว่างนั้นจะมีหมอและพยาบาลเข้าๆออกๆจากห้องฉุกเฉินแต่ก็ยังไม่มีข่าวความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับฉินต้าหยงเลยสักนิด